เลขเด็ดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก ปูโลกเบี้ยว เปิดเลขฝาโลงศพ พบเลขเด็ดสองตัวเต็มตาทำบุญโลงศพแบบซื้อทั้งโลง รับรองได้บุญแน่ๆค่ะ เลขเด็ดงวดนี้ออกอะไรวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก นักแสดงรุ่นใหญ่ ปูโลกเบี้ยว หรือ ปูยุวดีเรืองฉาย จัดให้แบบจุกๆโดยเจ้าตัวได้โพสต์คลิปตัวเองลงในช่อง TikTok แอท พูโลเบียขณะไปทำบุญโลงศพ แถมยังเป็นการซื้อมอบทั้งโลงเขียนข้อความว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลขเด็ดเด็ดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลขฝาโลงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปูโลกเบี้ยวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบบว่าโลกเบี้ยว เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แอล ที เอ็ม เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยม TikTok Thailand เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบ้าบอไปวันวันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหวย ซึ่งภายในคลิปปูโลกเบี้ยว ได้บรรยายว่า วันนี้มาทำบุญโลงศพค่ะ แต่ว่าเราซื้อทั้งโลงเลยนะคะ รับรองค่ะ ได้แน่ๆค่ะ ได้บุญนะคะ พบเลขเด็ดฝาโลงสองตัวคือ สามสิบเจ็ด ทำเอาคอหวยเข้ามาอนุโมทนาบุญสาธุกันจำนวนมาก สำหรับปูโลกเบี้ยวอดีตเคยเป็นนักแสดงชื่อดังและยังเป็นหมอดูดังเจ้าของตำนาน หนึ่งพันเก้าร้อย เกิดวันที่ วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเก้า ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี